สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสนทนากันในหัวข้อที่อาจจะพลิกมุมมองต่อการเมืองที่เราเคยเข้าใจกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ค่ะ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่นำเอาแก่นปัญญาแห่งพุทธศาสตร์อายุกว่า 2,500 ปี มาบรรจบกับความก้าวหน้าล่าสุดของประสาทวิทยาศาสตร์
เพื่อเสนอทางออกให้กับวิกฤตการณ์ทางการเมืองอย่างที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราจะใช้ในการสำรวจเชิงลึกครั้งนี้คืออะไรครับ
คือบทความวิชาการอันทรงคุณค่าค่ะ มีชื่อว่าปฏิรูปโครงสร้างรัฐประศาสนศาสตร์ผ่านพุทธนวัตกรรมค่ะ
ซึ่งเป็นผลงานการสืบค้นและรวบรวมอย่างวิริยะอุตสาหะยิ่ง โดยพระวรวุฒิ โสภณเมธี นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอชื่นชมในความอุตสาหะอย่างสูงเลยนะครับ ที่สามารถสังเคราะห์องค์ความรู้ที่ดูเหมือนจะอยู่ห่างกันคนละขั้วให้มาเชื่อมโยงกันได้อย่างลึกซึ้งและแยบคายมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการสำรวจแก่นแท้ของข้อเสนอนี้นะครับ ว่าหลักการของพระอภิธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน จะสามารถนำมาสร้างเป็นเครื่องมือที่ใช้คัดกรองนักการเมืองได้อย่างเป็นรูปธรรม
และวัดผลได้เชิงประจักษ์ได้อย่างไร
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่ท้าทายมากจริง ๆ เราจะมาดูกันครับว่าข้อเสนอนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุดของบทความนี้ คือการชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดของระบบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน นั่นก็คือ นิติรัฐค่ะ
นิติรัฐหรือ Rule of Law
ค่ะ บทความวิเคราะห์ว่า ต่อให้เรามีกฎหมายที่รัดกุมเพียงใด กฎหมายเหล่านั้นก็สามารถควบคุมได้เพียงการกระทำภายนอกเท่านั้น
อ๋อครับ
แต่ไม่สามารถหยั่งลึกลงไปถึงเจตนาภายในจิตใจ ซึ่งเป็นต้นต่อที่แท้จริงของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้เลย
เข้าใจเลยครับ ประเด็นเรื่องกฎหมายไม่เพียงพอนี่น่าสนใจมาก ในบทความได้อธิบายถึงสภาวะที่เรียกว่า legal loophole
ช่องโหว่ทางกฎหมาย
ใช่ครับ ที่นักการเมืองซึ่งมีความรู้ความสามารถ แต่ขาดคุณธรรม สามารถใช้ช่องว่างเหล่านั้น แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนได้อย่างถูกกฎหมายทุกประการ
พูดง่ายๆก็คือ กฎหมายอาจจะหยุดการกระทำที่ผิดได้ แต่ไม่สามารถหยุดเจตนาที่ฉ้อฉลได้
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งหากมองย้อนไปที่รากฐานแนวคิดรัฐศาสตร์ตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นของมาคิอาเบลลีหรือฮอบส์
อือหือ
จะเห็นว่าแนวคิดเหล่านั้น มุ่งเน้นการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ด้วยอำนาจรัฐเป็นหลัก แต่กลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการที่ต้นตอของปัญหา
ซึ่งก็คือกิเลสอันได้แก่โลภะโทสะและโมหะที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์นั่นเองค่ะ
ในขณะที่มุมมองทางพุทธศาสตร์ กลับมองเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งกว่ามาก โดยมีหลักการว่าการเมืองเป็นเรื่องของมนุษย์ และมนุษย์เป็นเรื่องของจิต
หมายความว่าหากจิตใจของผู้ปกครองยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส นโยบายสาธารณะไม่ว่าจะออกแบบมาอย่างสวยหรูแค่ไหน
สุดท้ายก็จะกลายเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ดี
สิ่งที่บทความนี้นำมาใช้วิเคราะห์ได้อย่างเฉียบคมมากก็คือหลักปฏิจจสมุปบาทค่ะ หรือกฎแห่งการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย
ครับ
ที่ชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมการทุจริตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีกระบวนการของเหตุและผล เริ่มต้นจากอวิชชา คือความไม่รู้เท่าทันสภาวะของจิตใจตนเอง
แล้วก็นำไปสู่การปรุงแต่งจนเกิดเป็นตัณหา
ถูกต้องค่ะ คือความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นการใช้กฎหมายจึงเปรียบเสมือนการระงับที่ปลายเหตุเท่านั้น
แต่ข้อเสนอในบทความนี้คือการถอนรากถอนโคนของปัญหา
ด้วยการดับที่ต้นเหตุคืออวิชชานั่นเองค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากครับว่าทำไมกฎหมายจึงไม่เคยเพียงพอจริงๆ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคำถามที่ตามมาก็คือ หากต้นเหตุของปัญหาอยู่ภายในจิตใจ แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรเข้าไปจัดการกับสิ่งที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้นี้ล่ะครับ
บทความได้นำเสนอเครื่องมือ2ชนิดที่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเทคโนโลยีทางจิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบไว้แล้ว
เครื่องมือสองชนิดนั้นคืออะไรครับ
นั่นก็คือพระอภิธรรมศาสตร์และวิปัสสนากรรมฐานค่ะ
เรามาเจาะลึกที่เครื่องมือชิ้นแรกกันก่อนนะครับ พระอภิธรรมศาสตร์ คำนี้อาจจะฟังดูยากและไกลตัวสำหรับหลายคน แต่บทความได้ให้นิยามที่น่าสนใจมาก
ว่าอย่างไรคะ
บอกว่าพระอภิธรรมนั้นเปรียบเสมือนประสาทวิทยาศาสตร์เชิงนามธรรม
โอ้โห
ครับ หมายความว่ายังไงครับ
คือหมายความว่าพระอภิธรรมคือศาสตร์ที่อธิบายระบบการทำงานของจิตใจมนุษย์ได้อย่างละเอียดละออและเป็นระบบที่สุดค่ะ
เหมือนเป็นแผนที่ของจิตใจ
ใช่ค่ะ การศึกษาพระอภิธรรมจะทำให้นักการเมืองเข้าใจโครงสร้างและกลไกของจิตและเจตสิก หรือสภาวธรรมที่ประกอบกับจิตได้อย่างลึกซึ้ง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโสภณเจตสิก ซึ่งเป็นเจตสิกฝ่ายดีงาม เช่น สติ ปัญญา อโลภะ อโทสะ
สิ่งเหล่านี้คือคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ปกครอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 34 พระอภิธรรมปิฎกคัมภีร์ธรรมสังคณี
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับการที่เราต้องเรียนกายวิภาคเพื่อที่จะเข้าใจร่างกายฉันใด การศึกษาพระอภิธรรมก็คือการเรียนรู้แผนที่ของจิตใจฉันนั้น
เทียบเคียงได้แบบนั้นเลยค่ะ
แล้วเครื่องมือชิ้นที่สองแล้วครับ วิปัสสนากรรมฐาน จะเข้ามามีบทบาทอย่างไรครับ
วิปัสสนากรรมฐานคือภาคปฏิบัติค่ะ เป็นกระบวนการฝึกฝนเพื่อพัฒนาจิตใจให้เท่าทันสภาวะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง
ครับ
ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่สามารถพิสูจน์ผลของการฝึกฝนนี้ได้แล้ว ผ่านงานวิจัยด้าน neuroplasticity
Neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง
ใช่ค่ะ ที่ค้นพบว่าการฝึกวิปัสสนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างทางกายภาพของสมองเลย
หมายความว่าการฝึกสมาธิภาวนาสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้จริง ๆ หรือครับ
ใช่ค่ะ งานวิจัยพบว่าสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการตัดสินใจ เชิงจริยธรรม การวางแผนและการยับยั้งชั่งใจ จะมีความหนาตัวและทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ
อีกต่อไป แต่เป็นการทดสอบความมั่นคงทางอารมณ์ และความสามารถในการตระหนักรู้เท่าทันกิเลสของผู้สมัครได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์
ถูกต้องครับ
เป็นการเปลี่ยนเรื่องนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมที่จับต้องและวัดผลได้จริง ๆ เมื่อเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังทั้งสองอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำไปสู่การปฏิบัติจริง
ซึ่งในบทความก็ได้เสนอโครงสร้างที่เป็นรูปธรรมไว้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ
อย่างไรบ้างคะ
บทความเสนอให้มีการร่างกฎหมายขึ้นมาฉบับหนึ่ง ชื่อว่า ร่างพระราชบัญญัติคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม ของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ฉบับปฏิรูปพุทธศาสตร์มหาปัฏฐาน
โอ้โห ชื่อยาวมาก แต่ชัดเจนมากครับ และเสนอให้มีการจัดตั้งองค์กรอิสระขึ้นมา คือสภาธรรมาภิบาลแห่งชาติเชิงพุทธ ซึ่งจะประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากมจร และผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาศาสตร์ เพื่อทำหน้าที่กำกับดูแลมาตรฐานทั้งหมดค่ะ
และคุณสมบัติของผู้สมัครก็ไม่ใช่แค่เรื่องทั่วไปอีกต่อไป แต่มีการกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
คือต้องสำเร็จหลักสูตรรัฐศาสตร์เชิงพุทธ มีความเชี่ยวชาญในพระอภิธรรม และที่สำคัญคือต้องมีชั่วโมงการฝึกวิปัสสนากรรมฐานต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่า 500 ชั่วโมง
เข้มข้นมากค่ะ
แต่ส่วนที่ผมคิดว่าน่าทึ่ง และเป็นหัวใจของข้อเสนอนี้จริง ๆ คือกระบวนการทดสอบที่เรียกว่าการทดสอบมหาปัฏฐานพยากรณ์
หรือ The 24 Conditions Stress Test ค่ะ
ครับ ส่วนนี้คืออะไรครับ
นี่คือส่วนที่เป็นนวัตกรรมที่สุดเลยค่ะ คัมภีร์มหาปัฏฐานเป็นคัมภีร์เล่มที่ 7 และเป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุดในพระอภิธรรมปิฎกค่ะ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของปัจจัยหรือเงื่อนไข 24 ประการที่ทำให้สรรพสิ่งเกี่ยวเนื่องกัน บทความได้นำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างแบบทดสอบที่สามารถพยากรณ์พฤติกรรมของนักการเมือง ภายใต้สภาวะกดดันได้อย่างแม่นยำ
ฟังดูซับซ้อนมากเลยครับ พอจะยกตัวอย่างการทดสอบในแต่ละปัจจัยให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ เช่น อุปนิสัยปัจจัยนี่คือการทดสอบอะไรครับ
อุปนิสัยปัจจัยคือปัจจัยที่ว่าด้วยอุปนิสัยที่สั่งสมมาค่ะ
อุปนิสัย
ใช่ค่ะ พูดให้ง่ายก็คือ เป็นการตรวจสอบพฤติกรรมในอดีตของผู้สมัครอย่างละเอียด เพื่อดูว่ามีนิสัยที่ฝังรากลึกเป็นไปในฝ่ายกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน
อ๋อ เปรียบเสมือนการตรวจสอบประวัติทางจริยธรรมอย่างเข้มข้นเลย
เพื่อดูแรงเฉื่อยทางศีลธรรมของบุคคลนั้นค่ะ
เหมือนเป็นการดูมโนธรรมสันดานเลยนะครับ แล้วปัจจัยต่อไปล่ะครับ อธิปติปัจจัย
อธิปติปัจจัยคือปัจจัยที่เป็นใหญ่ในการตัดสินใจค่ะ การทดสอบนี้จะดูว่าอะไรคือความเป็นใหญ่ หรือเข็มทิศในการตัดสินใจของผู้สมัคร
ครับ ระหว่างอะไรบ้างครับ
ระหว่างฉันทะ คือความพอใจ วิริยะ คือความเพียร จิตตะ คือความตั้งมั่น และวิมังสาคือปัญญาค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองในอุดมคติต้องเป็นอย่างไรครับ
จะต้องมีวิมังสาธิปติ คือใช้ปัญญาเป็นใหญ่ในการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมเสมอ ไม่ใช่ใช้อำนาจตามความพอใจของตนเอง
น่าสนใจมากครับ มาถึงปัจจัยที่ 3 เหตุปัจจัย ซึ่งผมอ่านแล้ว ทึ่งมาก เพราะมีการเสนอให้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อย่าง Biofeedback
ใช่ค่ะ เพื่อตรวจหารากเหง้าของโลภะในจิตใจ
อันนี้ทำงานอย่างไรครับ
ในการทดสอบนี้ ผู้สมัครจะถูกนำเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จำลองที่กดดันอย่างสูง เช่น การต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ของพรรคพวก กับผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ
ในขณะเดียวกัน เครื่อง Biofeedback จะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต หรือคลื่นสมอง ซึ่งสามารถบ่งชี้ถึงสภาวะความโลภหรือความเครียดที่เกิดขึ้นภายในจิตใจได้ค่ะ
เป็นการวัดปฏิกิริยาของจิตใจที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งด้วยความคิด
ถูกต้องเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ และปัจจัยสุดท้ายที่ยกมาเป็นตัวอย่างคือ อารมณปัจจัย
อารมณปัจจัย คือปัจจัยที่เป็นอารมณ์หรือสิ่งเร้าภายนอกค่ะ การทดสอบนี้จะดูว่าสิ่งเร้าเช่นอำนาจเงินตราหรือชื่อเสียง มีอิทธิพลต่อสภาวะจิตใจของผู้สมัครอย่างไร
ครับผม
หากจิตใจยังหวั่นไหว ยินดียินร้ายกับสิ่งเร้าเหล่านี้อย่างรุนแรง ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะใช้อำนาจไปในทางที่ผิด
แล้วเกณฑ์การตัดสินเป็นอย่างไรครับ
เข้มงวดมากค่ะ คือผู้สมัครจะต้องมีค่าคะแนน โสภณสาธารณเจตสิก ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐาน เช่น หิริ คือความละอายต่อบาป และโอตัปปะปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป
ต้องมีค่าคะแนนสูงเท่าไหร่ครับ
สูงกว่า95%ค่ะ
อ๋อ กระบวนการที่ซับซ้อนและล้ำลึกขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีสถาบันเฉพาะทางเพื่อรองรับ
ใช่ค่ะ บทความจึงได้เสนอให้มีการจัดตั้งสถาบันทดสอบมหาปัฏฐาน และประสาทวิทยาศาสตร์ หรือ PNTI ขึ้นมา
ในสถาบันนี้มีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
สถาบันแห่งนี้จะถูกติดตั้งด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดเลยค่ะ เช่นเครื่อง fMRI เพื่อวัดการไหลเวียนของเลือดในสมองแบบเรียลไทม์
ครับ
เครื่อง EEG เพื่อวัดคลื่นสมองระดับ Gamma Waves ซึ่งมักพบในผู้ที่ปฏิบัติธรรมขั้นสูง และหัวใจสำคัญคือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่เรียกว่าพัฒนา Engine
พัฒนา Engine
ค่ะ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์อันซับซ้อนของปัจจัยทั้ง 24 ประการโดยเฉพาะ
และแนวคิดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบระหว่างพุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ก็คือ Neuro Abhidhamma Mapping แนวคิดนี้คืออะไรครับ
เป็นแนวคิดที่พยายามจะจับคู่สภาวะจิตที่อธิบายไว้ในพระอภิธรรม เข้ากับตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมทางประสาทวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ พอจะหยุดตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น สภาวะของโลภะในพระอภิธรรมอาจจะสามารถจับคู่ได้กับการทำงานที่เพิ่มสูงขึ้นของสมองส่วนอะมิกดาลา
ครับ
หรือสภาวะของเมตตาอาจจะสัมพันธ์กับการทำงานของสมองส่วน insular cortex เป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างองค์ความรู้โบราณกับข้อมูลเชิงประจักษ์สมัยใหม่
เพื่อทำให้การวัดผมคุณธรรมภายใน เป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่การทดสอบสุดหินนี้ได้ ผู้สมัครจะต้องผ่านการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ จะต้องผ่านหลักสูตรธรรมาภิบาลวิวัฒน์หรือ ABGN ซึ่งเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมที่เข้มข้นเป็นระยะเวลา 6 เดือนเต็ม
6 เดือนเต็ม
ค่ะ หลักสูตรนี้ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การให้ความรู้ แต่มีเป้าหมายเพื่อการเปลี่ยนผ่านระดับเซลล์ และระดับจิต หรือ Neuro Spiritual Transformation เลยทีเดียวค่ะ
เราลองมาไล่เรียงเนื้อหาในแต่ละเดือนกันดูนะครับ เพราะน่าสนใจมาก เดือนที่ 1 เป็นการวางรากฐานแห่งจิตและสมอง
โดยศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่ไปกับตำราประสาทวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่าง Principles of Neuroscience ค่ะ
พอมาเดือนที่ 2 จะเจาะลึกเรื่องพระอภิธรรมและจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม
ใช่ค่ะ ศึกษาคัมภีร์อภิธรรมมถาสังคหะ ควบคู่ไปกับหนังสือ Behave ของโรเบิร์ต สโพสกี้เพื่อให้เข้าใจกลไกทางชีววิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมที่ดีและไม่ดีของมนุษย์อย่างถ่องแท้
มาถึงเดือนที่ 3 นี้น่าทึ่งมากครับ คือการศึกษาหัวใจของหลักสูตร นั่นคือคัมภีร์มหาปัฏฐาน
เพื่อให้เข้าใจทฤษฎีระบบที่ซับซ้อน ควบคู่ไปกับหนังสือ Thinking Fast and Slow ของ Daniel Kahneman
อ๋อ เพื่อให้เท่าทันอคติทางความคิดของตนเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วเดือนที่ 4 ล่ะครับ
เดือนที่ 4 จะเป็นการเน้นภาคปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสูตร ควบคู่ไปกับการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เพื่อวัดผลการปฏิบัติ
ตามแนวทางงานวิจัยของนักประสาทวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างริชาร์ด เจ เดวิดสัน
ใช่ค่ะ
เดือนที่ 5 จะเป็นการประยุกต์หลักการสู่การบริหารบ้านเมือง ศึกษาเรื่องทศพิธราชธรรมจากจักรวัติสูตร
ควบคู่กับแนวคิดเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ เพื่อออกแบบนโยบายสาธารณะที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การเติบโตทางวัตถุ แต่สร้างความสุขที่ยั่งยืนให้สังคม
และเดือนสุดท้ายเดือนที่ 6
คือบททดสอบที่แท้จริงค่ะ เป็นการจำลองสถานการณ์วิกฤต และการสอบไล่ขั้นสุดท้าย
ผู้สมัครจะต้องเผชิญกับบททดสอบที่กดดันที่สุด เพื่อวัดสภาวะจิตว่าจะสามารถคงไว้ซึ่งสติและปัญญาในการตัดสินใจได้หรือไม่
ใช่ค่ะ
เป็นระบบที่รัดกุมและลึกซึ้งมากครับ แต่แนวคิดที่ปฏิวัติวงการขณะนี้ย่อมต้องเผชิญกับคำถามและแรงต้านมากมายจากสังคม
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะจากกลุ่มผู้มีอำนาจเดิม
บทความได้เตรียมรับมือกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
บทความได้วางแผนยุทธศาสตร์การสื่อสาร 100 วันเอาไว้เลยค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจและฉันทามติในสังคม
มีการใช้แคมเปญอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีค่ะ ใช้แคมเปญที่ทันสมัยและเข้าถึงง่าย เช่น #laws are not enough หรือ #murodemocracy
อ๋อ
เพื่อสื่อสารว่านี่ไม่ใช่เรื่องศาสนา แต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และคุณธรรมที่เป็นสากล และยังได้เตรียมยุทธศาสตร์ในการตอบโต้ข้อโต้แย้งไว้อย่างแยบยลด้วยค่ะ
อย่างไรครับ
แต่ไปว่า สิทธิของประชาชนในการมีผู้นำที่ซื่อสัตย์ย่อมสำคัญกว่าสิทธิของนักการเมืองในการซ่อนเร้นเจตนาทุจริต
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนมุมมองของประเด็นไปเลยนะครับ
ค่ะ
ในบทความยังได้รวบรวมคำถามที่คาดว่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆ พร้อมแนวทางการตอบไว้อย่างน่าสนใจ ผมอยากจะลองหยิบยกมาสนทนากันสัก 2-3 ข้อนะครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อแรกเลยครับ การบังคับให้ผู้สมัครต้องมีความรู้เรื่องพระอภิธรรม จะไม่เป็นการละเมิดเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือครับ
คำตอบในบทความชี้แจงว่า พระอภิธรรมนั้นคือการศึกษากลไกการทำงานของจิตที่เป็นสากลสำหรับมนุษย์ทุกคนค่ะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
อืม ครับ
ความโลภหรือความโกรธนั้นไม่เคยเลือกปฏิบัติทางศาสนาฉันใด คุณธรรมก็เป็นสิ่งสากลฉันนั้น การศึกษานี้จึงเป็นการศึกษากฎธรรมชาติของจิตใจ ไม่ใช่การบังคับให้เปลี่ยนศาสนาค่ะ
ชัดเจนมากครับ อีกคำถามหนึ่งคือ เครื่อง fMRI หรือเครื่องสแกนสมองนั้น เชื่อถือได้แค่ไหนแล้ว นักการเมืองจะสามารถฝึกฝนเพื่อหลอกเครื่องสแกนได้หรือไม่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คำตอบคือ สิ่งที่เรากำลังวัดไม่ใช่ความคิด ซึ่งอาจปรุงแต่งได้ แต่เรากำลังวัดปฏิกิริยาตอบสนองของสมองในระดับที่ลึกกว่านั้น
ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมาก
ใช่ค่ะ ตามหลักอุปนิสัยปัจจัยที่เราคุยกันไป นิสัยที่ฝังรากลึกนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในระยะเวลาสั้น
ครับ
และเมื่อถูกทดสอบภายใต้สภาวะที่ซับซ้อนและกดดัน สมองจะไม่สามารถโกหกตัวเองได้ ความขัดแย้งภายในจิตใจจะปรากฏออกมาเป็นข้อมูลการทำงานของสมองที่ชัดเจนค่ะ
และคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากครับทำไมนักการเมืองต้องเรียนเรื่องที่ยากและซับซ้อนอย่างมหาปัฏฐานด้วย ในเมื่อปัญหาของประเทศคือเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
คำตอบในบทความนี้คมคายมากค่ะ โดยชี้ว่าปัญหาใหญ่ของชาติบ้านเมืองส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากความไม่เก่งของผู้นำ แต่เกิดจากความลำเอียง
และการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะกิเลสไอ้ที่ซับซ้อนได้จริง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้นำประเทศครับ
ใช่เลยค่ะ
จากทั้งหมดที่เราได้สนทนากันมานะครับ จะเห็นได้ว่านี่คือข้อเสนอที่ต้องการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของการเมืองไทยครั้งสำคัญจริง ๆ
ค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากการคัดเลือกผู้นำโดยพิจารณาจากคุณสมบัติภายนอก
เช่น วุฒิการศึกษาหรือฐานะ ไปสู่การตรวจสอบคุณสมบัติภายในที่ลึกซึ้งถึงระดับจิตใจและโครงสร้างของระบบประสาท
เป้าหมายสูงสุดของแนวคิดนี้ คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Supramundane Democracy หรือประชาธิปไตยเหนือโลกิยะ
ครับ
ที่ซึ่งผู้นำไม่ได้เก่งกาจเพียงวาทศิลป์ แต่เป็นผู้ปกครองที่มีปัญญาและสติเป็นเครื่องนำทางในการบริหารประเทศอย่างแท้จริง
ครับผม
ซึ่งดิฉันขอปิดท้ายการสนทนาในวันนี้ด้วยประโยคที่สรุปแก่นของแนวคิดนี้ได้อย่างทรงพลังที่สุดจากบทความ ซึ่งกล่าวไว้ว่า กฎหมายมีไว้จับคนผิด แต่พุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์มีไว้สร้างคนถูก